โอ้โห เล่นได้ไงวะ
ไม่รู้
มึงเดี๋ยวกูรู้มึงต้องเป็นนักแข่งแน่ๆอนาคตอ่ะ
ไม่ มีคนเล่นเก่งกว่านี้เยอะ
แล้วมันรัวทำไมมันรัวจังวะ
ปล่อย ปล่อยเลย เพราะมันเป็นเพลงเร็วไง
อันนี้ special เหรอ
ไม่เอ็กเปิด
เคยเล่น special ได้ได้ได้ S ปะเคยไหม
เคยได้เพลงแต่มันมันมันต้องเป็นเพลงง่าย
โอ้โห จะเป็นลม
ๆมันยากอ่ะ
ไอดีนะมึงเล่นได้นะมึงไม่ใช่คนแล้วแหละมึงต้องเป็นคนญี่ปุ่น